อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็อยู่กับหนางานเก่าหนางานเดิมนะครับมาอัปเดตหนางานนะครับ วันนี้เป็นมือหมางกกใหม่ครับผม ไล่หมางกกใหม่ลงเพื่อ เศรษฐกิจดินง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันค่าขั้นหน้านะครับสองต้นนี้ ต้นนั้นเอาลงไปแล้วพี่น้อง เมื่อเช้านี้มาก่อนเพิ่นกะมุ้ยไผ่ไทยให้ครับผมเป็นผู้เอาลงเอง โอ้เรียบเรียบ ลงแล้วลงแล้ว ห้องห้องขึ้นเลย ห้องตามมาพี่ นี่ครับเมื่อเช้ามาผมก็มาเคลียร์ต้นไม้น้อยแถวนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับสีเฮ็ดเป็นไฮไง เหลืออยู่แต่เจหันครับมีหั่งต่อให้เพื่อนมาเอาออกก่อน ครับเมื่อเช้านี่ก็เคลียร์กกไม้น้อยมา ไว้ทั้งข้างให้เพื่อนนะครับ
รถมาได้เอานี่ได้
เอ้า พลาดซ้ำ โอ้ย พลาดซ้ำพลาดซ้ำ โอ้ซ่องดังเพิ่น อ๋อครบไม่กุ้งนะครับผมเดี๋ยวต้นพุ่นก่อน เดี๋ยวต้นพุ่น มา แปดนาทียังไงมันมาไปเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่นะ เดี๋ยวรูปปกเดี๋ยวรูปปก <laughs> บอกเมื่อกี้ไม่ตำไปหันละ ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นขั้นหน้าขั้นกันนะครับเพิ่นขอขั้นใหญ่ๆกว้างสี่เมตรนะครับผม ง่ายๆก็ให้เป็นถนนอ้อมหน้าประมาณนั้นนะครับ ก็เลยต้องเอาต้นไม้ออกก่อนครับมื้อนี้ ไปไปไปต้นพุละ มันบ่ไปหรอก โอ้ไปเสยครับ เอาแฟนหน้าที่บ่ ไอ้ตัว ไปที่แล้ว ฮะ เออตอนนั้นลงมันแล้ว งงอีกครับงง นี่นี่สองดังก่อนนี่สองดังก่อน เหยียบหน้าให้นี่ก็เริ่มสิได้ระดับแน่นะครับก็ เอาดินไปฝากไว้ขึ้นกันแท้ขั้นขันนะครับน้อยหนึ่งก็ไปเอาให้ล่างขึ้นมา โอ้มันนี่ก็บ่ค่อยมีลมมาได้พี่น้อง อากาศก็เริ่มร้อนมาแน่จักหน่อย เดี๋ยวไม่ตอนนั้นลงได้ยังนี่ เออ ไล่เขี่ยต้นไม้ออกมันแล้วนะครับมันจังสิได้ง่ายต่อหน้างานของเรา เพราะว่าหมองไล่ดินมันก็ยังคาต้นไม้อยู่นะครับ ไปรุ่นไปชมกันเมืองพี่น้องใหม่ต้นนี้ใส่เวลาโดนบันได นี่ครับวันนี้ก็ไล่ดินมาฝากไว้ เพื่อสิเสริมคัน อีกจักน้อยนะครับแล้วก็สิเอาดินให้ล่างขึ้นมาปาด ไม้ต้นนี้ก็สิใหญ่แน่นะครับผม นี่ครับคันหน้า เป็นขอคันใหญ่ๆนะครับให้เราใจไปเลย เพื่อกันน้ำแกงน้ำซี่เขานะครับ เอาพักกันมาเที่ยวทางไหนครับ
โอ้ยว่าสิมาซองมางัวไม่ใหญ่ทั้งลุมนี่
เท่าไหร่ขั้นจ่องขั้นหุ่มมันนุ่มเกาหลีแท้
เอาเขาสิลงอีกแล้วเนี่ยน่ะ
โอ้ยลงรถ เอามาขอให้ได้คลิปตอนตอนใหม่ลงกันเด้อ ค่อยลงคลิปเลี้ยว <laughs> ตอนนี้ก็เมืองส่งแล้ว สิยากคือสองต้นก้อนนี้นะครับต้นนี้มัน เป็นต้นหว้านะครับไม่หว้าโมโหว่าภาษาไทยเขาเอื่นหยัง เพราะว่าต้นกรุงมันลงง่ายแล้วนะครับมันหากเกี่ยวว่าค่อยร้ายนะครับ ต้นหว้านี้ หากร้ายเนี่ยอยู่จักหน่อย สาเคยเอาลงก็อาจารย์ต่อมนะครับปีนั้น ตัวนี้มันก็ง่อยอยู่นะพี่น้อง จะว่าง่ายอยู่บ่เนาะ สิไงเนี่ยจักหน่อยครับ ดินม้วนถึงมันแห้งเมื่อไรพี่น้อง ลงไปล้างไข่แต่มันสุ่ม หางสีตาช้างนะครับ ครับโดยสร้างเรียบครับมือสอง ปีนี้ย่องเพิ่นซื้อรถไถฟอร์ดอยู่พี่น้อง พอได้ไปน้ำกันครับ อันโควตากะต้นทุนก็สูงแน่นะครับล้านกว่าบาท ฟอร์ดกะสองสามแสนครับ เหตุงานได้คือกันนะครับแต่ว่าบ่จบสุหนางานบันไดนะครับม่วนยกล่องม่วนไถนะครับผมมันสิ ยากแต่แต่ม่วนนั่นแหละครับ แต่ม่วนเบิกม่วนดันกะ เอาไปวัดไปว่าได้ครับฟอร์ดเฝ้าเดียวก็ได้ เดี๋ยวก็พัง ระวังปั๊มไฮนะ เพราะว่า บินได้กูบินแล้วคนว่า พอดีเห็น กระดาษที่มันเป็น ผมเฮ็ดไว้แต่โดนนะครับ มันเหลือ ก็เลยเอามาแปะแล้วก็พ่นสีนะครับ ผมเฮ็ดพ่นน่าจะพ่นลอตเตอรี่นะครับตอนเครื่องปั่น แอล สี่สิบ ตอนมอยเวียก แกะเหรียญนะครับแกะตัวหนังสือเหรียญแล้วก็เอามาแปะ พ่นสีครับ โอ้ลากเลิกเติบอยู่ตัวนี่ สิบนาทีอะไร ปิดคลิปเลยบอก ไป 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 ไปอีกเอ้ย ขั้นปิดคลิปพี่น้องที่ว่าขาดตอนหมดอันนี้ นี่เน้นๆ นะครับขั้นตอนการเอากล้องใหม่ลงของรถไถก็ยังหลายนะครับ ส่วนมากก็ต้องเป็นหางบุกเบิกนะครับผมมันจังตัดหลากใหม่ได้ดีนะครับ ตัดลงไปหลอบลงไปนะครับ แล้วก็เอาเสียมมาขุดบาดนี้ อยู่จังไดต้นนี้หักบักหลายหนึ่ง แล้วบอกไป เออ นี่ เอาไปต่อกันมาอีพี่นะพี่น้อง จังสีลง